บอกเลยบ้านหลังนี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ใครที่เห็นบ้านก่อนผมแล้วนั้นก็กดไลค์หน่อยสิ แล้วคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าเจอก่อนผม นี่บ้านจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห บ้านธรรมชาติสุดสวยงาม เดี๋ยวเราจะมา spawn กันเลยไม่พูดเยอะ เราดูจากด้านบนนะท่านผู้ชมจะปกคลุมด้วยต้นไม้ย้ำอีกทีนะบ้านหลังนี้มันฟรีนะเว้ยทำไมใบไม้มันมีออร่าอย่างนี้ ดูบ้านมันน่าอยู่น่าอาศัยมากๆเลยนะท่านผู้ชม มันน่าจะมีอะไรนะ มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเป็นบ้านบนนี้นะแบบเป็นหอคอยอะไรก็ว่ากันไป ที่แบบอยู่บนบ้านอะไรประมาณเอาไปชมวิวทิวทัศน์ หลังคาเขียวๆ <laughs> ปกใบไม้ร่วงใส่วะหรือแบบขึ้นเห็ดขึ้นลาไม่ใช่ละ <laughs> ดูดีเป็นบ้านออกแนวแบบกระจกนะท่านผู้ชมทำจากไม้นะ หลังคาเหมือนแผงโซลาร์เซลล์ <laughs> ไม่น่าใช่ โอ้โห บอกเลยมันน่าจะไปหาตู้เซฟกันนะตอนนี้มันน่าชื่นชมมากบ้านหลังนี้ดูดิ ชื่นชมธรรมชาติ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยท่านผู้ชม มันจะมีต้นไม้แบบเต็มบ้านเลยนะท่านผู้ชม มีอะไรอีกมากมาย โอ้ my god มีก้อนหิน มาชมรอบข้างบ้านก่อนดีกว่า อันนี้อะไรนี่ไอ้นี่เป็นต้นไม้เดินผ่าไม่ได้นะแบบต้นไม้ยักษ์นี่ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นเดียวนะท่านผู้ชม นี่แล้วเราสามารถเดินรอบบ้าน เดินรอบบ้านเขาไม่น่าเน้นไปทางรอบบ้านข้างบ้านนะ มันไม่มีอะไรให้ดูเลยนอกจากต้นไม้กับผืนหญ้านะท่านผู้ชม นึกว่าจะมีเก้าอี้อะไรให้นั่งหน่อย เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในบ้านกันเลยท่านผู้ชม โอ้โห เข้ามาก็มีประกายวิบวับแบบนี้หลอดนี้หลอดไฟเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะท่านผู้ชม ตกแต่งด้วยพระจันทร์เสี้ยวตรีมแบบเขียวฟ้าขาวนะท่านผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ ตกแต่งด้วยพื้นสีน้ำตาลปูพรมสีน้ำตาลโอ้ปูพรมสีฟ้าดิมีดอกกุหลาบประดับโต๊ะกระจกของเรา มีทีวีติดตั้งอยู่ตรงนี้รายการ Brookhaven ปลูกต้นไม้ในบ้านนั้นท่านผู้ชมดูดิ นี่ก็ทำดีอยู่นะเนี่ย โอ้ my god น่าสนใจว่ะส่วนในโซนนั้นก็จะเป็นครัวนะท่านผู้ชม การตกแต่งก็จะมีต้นไม้ประดับนะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีต้นไม้ประดับตรงนี้เช่นกัน ในตู้เย็นก็มีของกินเหมือนเดิมนะ เหมือนที่มีมา แล้วก็ต้นไม้ก็ตกแต่งภายในบ้านโต๊ะกินข้าวนี่โคมไฟตรงนี้ก็มีกิ่งไม้ใบหญ้านะ ว่ะ ในเปิดประตูมาด้านนอกดิ ด้านนอกตรงนี้ก็จะเหมือนจะเป็นพระจันทร์ด้วยว่ะ เป็นไฟรูปพระจันทร์ว่ะ ห้องน้ำก็จะใหญ่นะ กว้างขวาง สามารถล้างหน้าอาบน้ำได้นะเราจะมาดูแล้วก็มาหาตู้เซฟกันด้วยนะท่านผู้ชมนะว่ามันจะมีหรือเปล่า ก็จะตกแต่งแบบรู้สึกแบบสดชื่นนะ ผมเจอบ้านหลังนี้ไป มาชั้นสองก็จะเจอกับอะไรเนี่ย อันนี้ห้องนอน นอนได้สองคนนี่เป็นเตียงสองชั้นคู่ที่หันหัวไปคนละทางแล้วก็มีที่พักพิงตรงนี้ ไม่มีคอมพิวเตอร์นะ ส่วนใครอยากตกแต่งบ้านแนวนี้เพิ่มนะก็มีกล่อง prop นะท่านผู้ชมผมว่า มีเกี่ยวกับต้นไม้นี่ไงหมวดต้นไม้นี่มันจะมีแบบ สามารถให้เราตกแต่งได้ถ้าใครแบบอยากใส่พุ่มหญ้าตรงนี้ก็ เห็นไหมใส่ได้ก็ ไม่พอใจก็เอามาตกแต่งเพิ่มอะไรเงี้ยเห็นไหม ต้นคิดมงคิดมัดอะไรเงี้ยมีหลายรูปแบบนะนี่ ต้นไม้นั่นนู่นนี่ตั้งให้รกอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะท่านผู้ชมเฮ้ย มีที่นั่งชิลเหรอเนี่ยเปิดปิดไฟได้ เฮ้ยมันเปิดปิดกระจกเลยนี่หว่า อุ้ยสามารถทำแบบเป็นทะลุกันได้เลยนะเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ แล้วก็วิวหลังบ้านสุดสวยงามนะท่านผู้ชมมานั่งแบบ ชิลๆนะสามารถเปิด กระจกบ้านตรงนี้ได้เว้ย ดีว่ะ นี่อะไรวะเนี่ย พุ่มไม้ให้ใบหญ้านะ นี่ใครอยากตกแต่งเพิ่มก็ ใส่อะไรเข้าไปก็ว่ากันไปนี่ใส่เข้าไป ผมลองใส่นี่เข้าไปดิใส่ตรงนี้ น่าจะได้อยู่นะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ก็ใส่ตรงนี้ นี่ไง ดูดี ดูดีดูรกกว่าเดิมวะใส่ก้อนหินตรงนี้ดิ นี่เห็นไหมเอาก้อนหินมาใส่ตกแต่งบ้านเพิ่มเติม จากสิ่งของที่มีนะท่านผู้ชมส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ รู้สึกว่าห้องน้ำชั้นนี้จะใหญ่กว่าครั้งแรกนะเอ้าเจอตู้เซฟ เจอตู้เซฟ ตู้เซฟไม่ได้หาเลยนะท่านผู้ชมผู้พัฒนาเขาคงแบบไม่อยากซ่อนนะ เจอตู้เซฟอย่างง่ายเลยโอ้ my god ปิดไว้ปิดไว้ให้ลูกพ่อ แล้วมีโต๊ะเครื่องแป้งนะท่านผู้ชมนี่สามารถมาตกแต่งหน้าได้แต่กระจกมันมองไม่สะท้อนใน Roblox มีอะไรวะอ่างล้างหน้าที่อาบน้ำชิวๆนี่ สามารถมาอาบน้ำได้เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ แต่รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มี2ชั้นหรือเปล่าวะอันนี้ก็จะเป็นพวกแปรงพวก แปรงสีฟันนะส่วนมากคนเอามาใช้เป็นช้อนนะท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้มันจะเป็นแปรงสีฟันแต่มันเหมือนกินข้าวเนาะใช่ไหม แต่ระบบเกมนี้น่าจะมีช้อนส้อมอะไรก็ว่ากันไปมันไม่มีนะ มีห้องนอนห้องนอนตากอากาศเตียงนอนได้2คนสบายๆชิวๆ ถ้าเราจะปิดม่านบ้านทำไงวะ ปึ๊บ มันก็จะขาว แต่ด้านนี้ถ้าเราปิดมันก็จะพึบเห็นไหม แต่ผมว่ามันดีนะความสามารถพิเศษที่แบบเปิดปิดอย่างนี้ได้ไม่มีบ้านหลังไหนมีนะ ระบบเนี้ยเห็นไหมเปิดปิดเปิดปิดเห็นไหม แต่มันมี2ชั้นเหรอวะ ไม่มีห้องใต้หลังคาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะท่านผู้ชมแต่มันมีดาวประกายเป็นเอฟเฟกต์ว่ะท่านผู้ชมว่ะ แต่ผมสนใจชั้นวางนี่ว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว หาอะไรในกล่อง prop มาวางสวยๆดิเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้ นี่เห็นไหมนี่ทำไมมันวางไม่ตรงเลยวะ มันวางไม่ตรง วางบ้าเลย วางยังไงให้มันตรงวางนี่เหรอนี่ไง ได้อยู่ ตกแต่งมันดูมีอะไรนะก็ตกแต่งก็ใส่ไปเห็นไหมก็แบบให้มันดูมีมิติมีอะไรมากขึ้นนะใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมนี่ตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี่เห็นไหมใส่อะไรเข้าไปใส่ไฟเงี้ยใส่ไฟตรงนี้นี่เห็นไหมถ้าอยากใส่ไฟอันนี้ก็คลิกตรงพื้นแถวๆนี้เห็นไหมนี่ สวยงาม ดูมีอะไรมากขึ้นนะท่านผู้ชม ฉันก็อยากใช้ความคิดบ้างการทำฉันตกแต่งไม่ค่อยเก่งนะช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้ทุกช่วงเลยเอาไข่อะไรมาวางก็ได้นี่ให้มันดูแบบมีอะไรสักหน่อยนี่เห็นไหม แต่นั่นใส่นี่เข้าไปนะ อันนี้เราก็ไม่ได้ตกได้หาแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าตู้เซฟเราเจอแล้วเราก็มาตกแต่งบ้านอะไรก็ว่ากันไปนะ ผมว่ามันก็ดีอยู่นะมันมีอะไรให้ทำแบบเนี้ย ผมชอบระบบกล่อง prop ในเกมนี้มากๆเลยนะบอกเลยแบบเราสามารถตกแต่งได้แต่ผมสงสัยนะต้นไม้ท่านผู้ชมเราไม่สามารถ ผ่านทะลุไปได้นะเว้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถขึ้นต้นไม้ได้ปะวะขึ้นไม่ได้วะบันไดอยู่ไหนวะ หาบันไดที บันไดมา อ่ะปีนขึ้นไป 1 2ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ ปีนได้ละ ปีนต้นไม้ยังไงวะเราไปถุงนอนเอามาใส่ ในต้นไม้มีอะไรไหม ไม่มีนะ ในต้นไม้ไม่มีอะไรนึกว่าจะมีความลับอะไรสักหน่อยอ่ะนอนต่อไปบันได ปึ๊บปึ๊บปีนปีนปีนเห็นไหมต้นไม้ปีนได้ นี่เอาของออกต้นไม้ปีนได้ ปีนขึ้นมามีอะไรเปล่าไม่มีนะปีนขึ้นมาหลังคาตัวนี้โอ้โห กว้างขวางปีนไม่ได้ตรงนี้ ปีนตรงไหนดีวะนี่แต่ปีนป่ายได้ดูดิดูดิขึ้นไปถึงยอดเอามาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนได้นะนี่ <laughs> ดูดิ ปีนขึ้นมาถึงยอดแล้วท่านผู้ชมทุกกิ่งต้นไม้ใหญ่นี่ปีนได้นะถ้าเราแบบหาทางขึ้นมาได้มันจะปีนได้ แล้วฉันจะมาตกอะไรวะเนี่ย เห็นไหมปีนได้ผมว่าเขาจะทำแบบเราเดินวิ่งทะลุได้เงี้ยโอ้โหแต่บ้านมันต้นไม้น่ะโดดเด่นมากท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าต้นอะไรมันใบออกสีนี่วะมีหรือเปล่าวะในชีวิตจริงวะ <laughs> ส่วนมากถ้าใบไม้ก็นึกถึงแต่สีเขียว <laughs> บางทีก็อาจจะมีสีเหลืองอะไรก็ว่ากันไป ว่ะบ้านดีนะเนี่ยท่านผู้ชมแล้วระบบสระน้ำมีปะวะในบ้านหลังเนี้ย ไม่น่ามีนะ ใช่ปะ เปิดปิดผ้าม่านเปลี่ยนสีในเปลี่ยนสี อ๋อเปลี่ยนสีมันจะเปลี่ยนสีใบไม้ ให้มันเป็นสีอ่อนกว่านี้นี่ไงเราไม่จำเป็นต้องเอาสีฟ้าก็ได้นะเห็นไหมเป็นตีเขียวอ่อนไงเห็นไหมมันจะเข้ากับบ้านมากๆเลยท่านผู้ชม ถ้าเป็นใบไม้แดงๆก็จะออกร้อนระอุหน่อย ใบไม้สีดำได้ไหมอุ้ยได้เลยวะสีเหลืองนี่สีเหลืองนี่สีเหลืองก็ดูสวยอีกแบบดูดีถือว่าเป็นบ้านไม้ธรรมชาติที่สวยงามผมว่ามันสวยท่านผู้ชมยังสวยเลยเอาตรงนะห้ามพลาดเลยกับใครที่ชอบบ้านใน Brookhaven นะท่านผู้ชมหลังนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะ แต่มันสไตล์ออกมันเหมือนบ้านเติมเลยนะความรู้สึกผมที่ผมได้มองมันเว้ยมันดูออกหลังใหญ่ๆแล้วก็มีต้นไม้แบบอลังการนะมีเอฟเฟกต์วิบวับวิบวับเนี่ยดีแล้วแหละทำใจบ้าอะไร <laughs> ดีแล้วแหละทำมาโดนใจผู้เล่นสายฟรีนะท่านผู้ชมก็ ผมว่าผู้เล่นสายฟรีห้ามพลาดเลยนะ แต่ไม่แน่ว่ามันจะมีแบบสายเติมหรือเปล่าวะ บ้านแนวนี้แต่ถ้าบ้านแนวนี้สายเติมมันต้องทำให้หลังใหญ่กว่านี้ใช่ไหมพวกบ้านพรีเมียมอะไรก็ว่ากันไปไหนๆก็ไหนๆแล้วเลยผมมาส่องมุมกล้องนี้มีความลับอะไรวะ ไม่น่ามีนะ แต่มันเป็นก้อนเขียวๆนะท่านผู้ชม ไม่น่ามีอะไรความลับ ใต้หลังคามีอะไรหรือไม่ไม่มีนะ เป็นฝ้าแบบ ไม่ใช่ฝ้าเรียบนะ เป็นฝ้าแบบจั่วเข้าหากันใช่ไหมว่าผมใช้คำถูกหรือเปล่า หรือว่าสวยท่านผู้ชมสวยมากๆเลย แต่ถ้าอยู่ในชีวิตจริงผมไม่แน่ใจว่ามันจะร้อนหรือเปล่าถ้ารุ่นนี้ไม่รู้ว่าติดแอร์แล้วเอาอยู่หรือเปล่าพวก บ้านแนวกระจกนี่อาจจะมีฟิล์มกันแดดอะไรก็ว่ากันไปฟิล์มแบบติดเพื่อกันแดด ก็อาจจะทำให้ไม่ร้อนนะถ้าแบบพูดถึงบ้านในชีวิตจริงนะ แต่เขาน่าจะทำเป็นผนังแบบนี้ก็ได้นะเป็นผนังขาวๆแบบนี้ แต่อันนี้ก็ใส่มาเป็นกระจกเลยมันก็ดูดีอีกแบบนะมันดูโปร่งๆนะท่านผู้ชมมันจะคล้ายๆกับบ้านแนวสมัยก่อนเลยเดี๋ยวผมจะมาพาดูนะเพราะว่าหลายๆคนแบบเป็นผู้เล่นใหม่ไงอาจไม่เคยเห็นบ้านกระจกหลังยุคแรกๆไงบางคนอาจจะเลื่อนผ่านตาหรืออะไรเนี่ยอย่างเช่นบ้านหลังแบบเนี้ย เนี่ยแต่อันนี้มันจะดูทันสมัยกว่าอันเมื่อกี้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็เข้ามาน่าจะแรกๆของ Brookhaven เลยเห็นไหมนี่เป็นบ้านแนวธรรมชาติเหมือนกันนะแต่อันนี้จะปลูกต้นไม้ในบ้านนะแต่แบบ โปร่งๆบ้านเหมือนกับบ้านหลังที่เข้ามาใหม่เห็นไหม แต่เสียดายบ้านหลังนี้มันออกไปเดินแถวนี้ไม่ได้มันน่าจะทำให้เป็นที่เดินหรืออะไรนะนี่เห็นไหม เป็นกระจกใสๆเลย ถือว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ฮิตเหมือนกันนะช่วงแรกๆเลยแต่หลังๆมาผมก็เห็นคนสปอนบ้างอยู่นะบ้านหลังนี้ เป็นบ้านธรรมชาติกระจกนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าอันเข้ามาใหม่นี่มันก็จะดูแบบไม่ค่อยมันก็แบบอะไรวะมันก็กึ่งๆกับกลางๆกับความล้ำท่านผู้ชมมันก็แบบเป็นทรงทำด้วยไม้แล้วก็เป็นกระจกแต่มันจะตกแต่งด้วยต้นไม้มันก็อาจจะดูแปลกเพราะว่ามันเป็นบ้านใหม่ผมก็ชอบเหมือนกันแหละแต่ผมไม่ได้บูลลี่นะว่ามันไม่ดีหรืออะไรผมแค่แบบว่าบ้านหลังนั้นมันจะดูทันสมัยกว่าใช่ไหมล่ะมันจะออกแบบทรงสี่เหลี่ยมเป็นทรงกล่องเป็นตกแต่งด้วยโครงเหล็กสีดำแล้วก็มีต้นไม้ ต้นไม้ในบ้านแบบมีสระน้ำในบ้านเป็นอะไรนะเป็นร่องคลองในบ้านอันนั้นมันจะดูแบบล้ำไปเลยใช่ไหมแต่อันนี้ก็ดีท่านผู้ชมสำหรับใครชอบบ้านสไตล์แบบชิลๆเพราะว่ามันดูชิลดีบ้านหลังนี้แล้วก็มีอะไรให้เราอีกเยอะแยะที่เราจะมาตกแต่งมันนะท่านผู้ชมเพราะว่าของในกล่อง prop มันก็มีธีมธรรมชาติอยู่แล้วนะพวกต้นไม้ใบหญ้านะที่ผมได้พาตกแต่งไปตอนสักครู่นะอันนี้สปอนบ้านใหม่มันเลยหายนะของที่ผมวางอ๋อแล้วผมปีนอะไรวะเมื่อกี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกัน ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมทีนะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากอะไรก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันโอเค ไปแล้ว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 